กล่องเปิดกล่อง ได้ไหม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  อันนี้คือกล่องหาของไปสวดนะคะ ชิปเป้ง ผีแหละผีผีผี ผี ผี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  ว้าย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 พี่โดน จ้า อย่าถามนะว่าพี่ทำไม เลิกลากแล้วเนี่ย อ๋อคุณผี คุณผี โอ้ยมันไอ้ ไอ้เจ็บ เจ็บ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 พี่เจ็บ พี่เจ็บ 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 วิเกาะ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 ต้องมีแล้ว พี่ต้องการอาวุธพี่ต้องการอาวุธ ห้องไหนมีอาวุธให้พี่บ้าง พี่ต้องการอาวุธ พี่ต้องการอาวุธ โอ้ยมันโซ่อยู่โอ้ยงานเข้า มันเกาะอยู่ไม่ใช่มันโซ่อยู่หูเกือบตาย โอ้ยพี่ตายเอือก ไม่เป็นไรพี่ยอม ไม่ยอม จะมีใครหยิบวิญญาณวี่ไปไหมวี่เกิดได้ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงวี่ อ้ายจ้ะ โอ้ยโดนดึง โอ้ยโซโซโซไอ้หนีไม่ได้ไอ้ เลิกลักเลิกลัก ไอ้ หนีไม่ได้โอ้ยหมด stamina หมดปิดประตู ปิดประตู เราต้องวิ่งไปช่วยเพื่อนต้องวิ่งไปช่วยเพื่อนยาขอยาขอยาเธอเอาไม่ได้ยาเปลี่ยนไม้ก็ได้อัชชะเปิดประตู มีคนเอาเพื่อนไปแล้ว มีคนอุ้มเพื่อนไปแล้ว ใช่มันหน้าตาเหมือนโกเลมลาวามากเลยจริงๆ โอ้ยโอ้ยเตียงมาเตียงมา เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเขาหายตัวอยู่เขาหายตัวอยู่เขาหายตัวอยู่โอ้ยเขาดึงวี่ โอ้ยเขาเล็งวี่เขาเล็งวี่ วีต้องการอาวุธ และวีต้องการ energy drink ซัดป้าบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนขอเวลาให้วีหายใจนิดนึง โอ้ยว่าวีกดผิด วีกดผิดวีลดเลือดตัวเองทำไม เกิดอะไรขึ้นวีลักลักเอ้ยมันตามมา ไม่เอา ไม่เอาอย่ารักเขาเขาเปิดกล่องก่อน นี่ก่อนนี่ก่อน นี่ก่อน เดี๋ยวทำไมเพลงมาอ้ายไม่เอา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  เพลงมาเฉย ทำไมมาตามวี่อ่ะอุ้ยผิดห้อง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  ผิดห้องผิดห้อง ผิดห้องผิดห้อง ผิดห้องอ้ายตายตายอ้าย ตายแล้ว เขาออกกันไปหมดแล้วเหลือพี่คนเดียว พี่มัวแต่สู้ผีเขาหนีกันไปหมดแล้วพี่ไม่เห็น เขาหนีกันไปหมดแล้วเหลือพี่คนเดียว มีหน้าละผีตามพี่รู้ๆอะไร เบลค่ะเบลค่ะเจอเบลแล้วค่ะ มีเดินผิดทาง ลัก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  ลัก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  ลักลัก วันนี้เราก็จะเล่นกันไม่นานค่ะก็จะเล่นกันสักประมาณ50 ตาเท่านั้นเอง
เอ๊ะ50ตาเลยเหรอ
เอาเล่นเอาเล่น โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเดี๋ยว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 วีฟันไม่โดน ทีมไปด้วยกันไปด้วยกันเดี๋ยวนี้เตรียม ตายแน่เลยอุ้ยอุ้ย ตันโดดลงน้ำอีกไม่นะหลงทาง ช่วยด้วย ลาก่อนทุกคน นายยามช่วยด้วย
ได้เลยเดี๋ยวฉันไปช่วยเธอเองนะ
กลับมาพร้อมวิญญาณติ่ม
โอ้โห
ใช่พี่เดินผิดพี่เดินลงน้ำ
ตรงเป็นอันที่เอาลงน้ำแน่ๆนั่นแหละ
ว้าย
เออ
ทำไมมันหน่วงจัง เดี๋ยวติมเหลือ26วิ ไม่มีใครหยิบติม จ๊ะเอ๋เอาไม่โดนอ้าย
เฮ้ย
นายยาม ไม่นะ นายยามอยู่ไหน โอเคนายยามอยู่นู่นโอ้โหเกิดไกลมาก นายยามรอแป๊บ อ่ะมีคนหยิบนายยามไปแล้ว
โดนไล่ละเออ
พี่จำได้ตรงนี้มียานี่ไงพี่จำได้ อ้าวนายยามโดนปล่อย เอาพี่อยู่แถวนายยามเหรอ นี่ไง โอ้ผีมันอยู่ข้างหลังเลยดิวะ โอ๊ย โอ้ยนายยาม ลาก่อนไปด้วยกันนี่แหละ
น้องหนีไปเออ
ไม่ทันแล้ว เจ็บปวด พี่แบ๊กบอกตีหนีเล่นไหลกัน เพื่อนเพื่อนอยู่ไหนนั่นไงมาแล้วอยู่ข้างหลัง เบลตัวนี้ เบลตัวนี้ทำไมดักเก่งจังเลยอะพี่จิม <laughs> เขาดักเก่งมากเลยอะ
โหดจริง
คนนี้โหดจริงอะ
สี่ สองหนึ่ง
นั่นแหละเรียบร้อยพี่แบ๊กสู้
เรียบร้อยตายหมด ตอนนี้พูดได้แล้วสินะเพื่อนเพื่อนหนีไป
เพื่อนหนีไป พี่แบ๊กสู้
เอาเลย
โอ้ยอ้าว
เออ
<laughs> เพื่อนตกบ้านตาย แต่หรือตกบ้าน
ไอ้อม เข้ามาด่วนเลยตะลือตกบ้าน
พระรอดจะรอดไหมเนี่ย
เราเป็นห่วงนายยามเราล่อผีให้นายยามอะโชโช โชโชแล้วผีก็เดินกลับไปหานายยาม โอ้ยผีเฝ้าผีเฝ้าผีเฝ้าผมไม่ได้เฝ้าผีเฝ้าพี่แบ๊ก
อืม อ้าว
เดี๋ยวพี่แบ๊กตายแทน
ฮะ เดี๋ยวนะเกิดมาก็เจอเลยเหรอ
พี่ไปเก็บพี่แบ๊กก่อนพี่ไปเก็บพี่แบ๊กก่อน
เดี๋ยวนะ ได้ได้ได้อยู่ไหนอะ
สวดแล้วสวดสวดสวดแล้วสวดพี่แบ๊กอยู่
อยู่ไหนอยู่ไหนไหน มันไม่บอกตำแหน่งวิญญาณให้เลยอะ
เก็บหมดแล้วฮะ
โอเคโอเคโอเค
อ้าวคุณผีตามเขามาทำไมวิ่งก่อน โดนไปสองนี้ พี่แบ๊กพี่ขอโทษ โอ้ย เนี่ย
โอ้โหโอ้เดี๋ยว ชุบคนนี้ก่อนเจอใครใกล้ก่อนก็ชุบก่อน
40% แล้วค่ะ
เอื้อ ตาย ไม่ หนีไปเลยหนีไปเลย
บ๊ายบาย ประตูเกิดข้างๆอ่ะ คือพี่จิมเมื่อกี้คือวี่สวดอยู่พอพี่จิมโดนชึกไปปุ๊บ
อ่า
ประตูขึ้นข้างๆ
โอ้โห
คือหันหลังจากที่สวดเป็นประตูพี่ก็เลยหันหลังแล้วเลือดพี่เต็มอยู่พี่เพิ่งเกิดหันหลังไปประตูกระโดดเข้า <laughs> ไม่รอผีด้วยไปแล้วจ้า แต่ความฟุกคือมันเป็นประตูแรกด้วยอะเกิดหลัง พี่เลย โชคดีโชคดีมาก
ทำบุญด้วยอะไรอ่ะโชคดีเหลือเกิน
<laughs> บูชายันด้วยนะยามะ
ฮะ